วันนี้วันอาทิตย์นะครับ 23 พฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้นะครับทุกคนครับ มาสวนลุมพินีนะครับบ่าวเต้ยพลมาเดินเล่นนะครับ ก็แปลกใจนะครับ เมื่อกี้ก็ไปคุยกับ พี่รปภ.หรือพี่ยามนะที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลสวนนะครับ ก็เขาบอกว่าเตรียมงานนะครับ จะจัดงานกาชาดนะฮะในเดือนหน้าวันที่ 11 นะฮะถึง 20 กว่านะทุกคนนะตอนนี้คือมาเตรียมไว้แล้วนะครับ และสิ่งที่บ่าวเต้ยพลนะครับ ประทับใจนะอันนี้ขอพูดหน่อยครับ นะ ประทับใจในเรื่องของ การ เป็นระบบระเบียบก็เรื่องหนึ่งนะครับ ทุกคนนะ คนเยอะมากนะครับ ปีที่แล้วผมก็มานะคนเยอะมากแต่เรื่องความสะอาดนี่เบอร์หนึ่งนะครับ นะเป็นระบบระเบียบมากนะครับ นี่แหละ วันนี้ผมอยากพูดถึงนะฮะที่จัดงานที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ทุกคนครับ นะถ้าทำได้แบบประเทศไทยนะครับ ดีมากนะผมบอกว่าดีมากเลย นะครับ คือในเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆ คือจะมีบูธมาจากลาวนะครับ เป็นบูธนะครับ มาจากลาวมาขายของนะครับ เพื่อเอาเงินไปสมทบทุนนะฮะมูลนิธิอะไรบางอย่างนะครับ ทุกคนผมก็จำไม่ได้แหละนะผมแปลกใจที่ ไม่มีบูธอื่นนะอย่างประเทศเขมรประเทศพม่าอย่างเงี้ยติดกับ ไทยนะครับ ไม่มีนะครับ มีแต่บูธจากลาวนะครับ เป็นสินค้าโอท็อปจากลาวเป็นผ้าไหมเป็น ของขึ้นชื่อนะฮะแต่ละเมืองอย่างนี้นะครับ ก็มาวางขายที่นี่นะครับ ปีที่แล้วนะคือสิ่งที่ผมประทับใจหนึ่งเรื่องเลยนะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนะครับ ทุกคน นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ ดูแลตอนประตูทางเข้านะจะมีเครื่องแบบ เขาเรียกอะไรสแกน วัตถุต้องห้ามนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เดินตรวจตาตลอดเลยครับ แล้วก็เรื่องของความสะอาดนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ สะอาดแล้วก็ใหญ่กว้างมากครับทุกคน นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมอยากสื่อถึงพี่น้องลาวนะคือผมอยากจะมาอัปเดตให้ดูนะฮะการจัดงานในเมืองไทยนี่คือแค่จุดเริ่มต้น แล้ววันงานจริงๆ ผมจะมา ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ คือความสะอาดความเป็นระเบียบเนี่ย นะผมอยากให้พี่น้องลาวเนี่ย ดูเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ อันนี้คือพูดจากใจบ่าวลาวจริงๆนะครับ คนนี่เยอะมากนะครับบริเวณสวนนี่กว้างมากทุกคนนะถ้าไปเปรียบเทียบกับเดินท่าหลวงเนาะ นะครับ เขาเรียกว่าเดินท่าหลวงนะบ้านผมนะครับ เขาเรียกอะไรนะ โอเคครับก็เรียกเดินท่าหลวงนั่นแหละพูดภาษาไทยไม่เป็นนะครับพี่ๆฝากทุกคนคอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้าใครรู้ต้องพูดยังไงนะฮะบริเวณนะครับ พระธาตุหลวงเวียงจันทร์เนี่ยไม่กว้างเท่าสวนลุมพินีครับ อันนี้คือบ่าวเต้ยพลเคยไปมาแล้วครับ ไปอยู่แล้ว นะฮะผมเคยไป ทำงานอยู่เวียงจันทร์แล้วผมก็ได้ไปจุดนั้นนะครับ แต่ตรงนี้มันกว้างมากทุกคนนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ ผมว่ามันดีมากๆนะการจัดงานในมุมมองของผมนะครับ คือประเทศไทยเนี่ยจะมี หน่วยปฐมพยาบาลนะ ตั้งเป็นจุดนะครับแล้วก็ คอยดูแลนะจะมีรถ สุขาเคลื่อนที่นะครับทุกคนนะจะเป็นห้องน้ำ นะครับมีหนักมีเบาขึ้นได้นะเป็นรถ6ล้อใหญ่นะครับทุกคนนะสิ่งที่ผมเห็นแล้วผมทึ่งนะฮะเป็นจุดเป็นจุดขนาดห้องน้ำในสวนนี้เยอะนะ แต่ก็ยังมี สถานที่ต่างๆที่คอยให้บริการในเรื่องของ เข้าห้องน้ำอย่างนี้นะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ดีเลยแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่คอยเดินตรวจตาตลอดแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ที่ดูแลปฐมพยาบาลนะครับ มีรถรออย่างนี้ครับเป็นจุดเป็นจุดนะนี่คือสิ่งที่ การที่ จัดงานมันต้องมีแบบนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ ประเทศอื่นต้องไปดูแล้วก็มาดูแล้วก็ต้องไปเป็นแบบอย่างนะ อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับ เรื่องของความสะอาดนี่ อันนี้สิ่งสำคัญเลย คนเยอะมากนะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีขยะเกลื่อนนะ นะครับ หลังจากการจบงานนะครับทุกคนนะหลังจากการจบงาน นะครับ ไม่มีนะครับภาพที่ขยะเกลื่อนนะครับทุกคนครับเห็นไหมครับเตรียมความพร้อมหมดแล้ว นี่ครับนะอยู่ข้างในนะทุกคนนะเดี๋ยวเดินไปซอยนี้ดีกว่าเนาะ นะครับนี่คือเอาเต็นท์อะไรมาลงแล้วยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมีเยอะกว่านี้อีกเพราะว่าบูธไม่รู้ว่ากี่ร้อยบูธนะครับ ผมก็ไม่มีข้อมูลจุดนี้นะครับผม แต่มันเยอะมากนะ แล้วก็จะมีบูธหนึ่งแหละที่ผมบอกเป็นบูธมาจากลาวนะครับที่ขายผ้าไหมขายผ้าถุงขายผ้าซิ่น นะครับเป็น งานฝีมือจากลาวนะครับงานทำด้วยมืออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาขายที่นี่นะครับ ก็เรียกว่า ร้านกาชาดนะอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้นะครับทุกคนฝากทุกคนคอมเมนต์เข้ามาถ้าใครมีความรู้นะครับ นะ นี่ครับเขาเตรียมกันหมดแล้วนะฮะ วันที่11เดือนหน้านะครับทุกคนนะถึงวันที่20กว่านะครับทุกคน งานกาชาดที่สวนลุมพินี นะครับและบ่าวเตพลก็จะมาอัปเดตให้ดูนะฮะ นะครับความเป็นจริงเลยบ้านเขาเนี่ย จะไม่มีเศษขยะมีอะไรเกลื่อนเหมือนบ้านเราเด้อพี่น้องเลย นะครับทุกคน นี่อยากให้พี่น้องเล่ามาเห็นนำแท้ๆเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเพิ่นนี่เพิ่น ใส่ใจเลยนะ เพิ่นดูแลความสะอาดนะ พี่น้อง นะอันนี้ว่าอีหลีเด้ บ่แม่นว่าอวยบ้านเพิ่นเด้ แต่เฮาเสนอในเรื่อง ความเป็นจริงแล้วก็เรื่องราวดีๆเนาะเฮาอยากให้ พี่น้องลาวเฮานี่ได้เห็นนั่นนะทุกคน นี่ เห็นบ่ เพิ่นเตรียมหมดแล้วเป็นบูธเป็นบูธเป็นบูธนี่ เห็นบ่ ตั้งวันนี้วันที่20กว่าเนาะ23วันที่11เปิดโอ้โหทุกคน ยังอีกประมาณ20มื้อหรือว่า20กว่ามื้อประมาณนั้นแหละพี่น้องประมาณนั้นนะ แต่เขามาเตรียมงานไว้แล้วนะครับ เพราะมันมาหลายแห้งพี่น้อง นะมาหลายแห้งมาลงของมาขายของหลายแห้งพี่น้อง นะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ แปลกใจก็คือมีแต่บ้านเฮาที่สามารถเอาสินค้าบ้านเฮามาขายอยู่นี่ได้แต่พม่าแต่ เขมรจังซี่คนใกล้ๆประเทศใดที่ติดกับประเทศไทยนี่ บ่มีพี่น้องมีแต่ประเทศลาวเท่านั้นนะนี่แหละพี่น้อง อยากให้ คนลาวเขาฮู้ว่าคนลาวกับคนไทยนี่ มีสิทธิพิเศษ หลายกว่าประเทศอื่น นะคืออยากสื่อสารอยากบอกพี่น้องจังซี่บ่แต่เพิ่นก็พูดออกว่า เป็นหยังเขาจึงให้คนลาวมาขาย แค่ประเทศเดียว บ่แต่เพิ่นก็พูดออกพี่น้อง นะคันผู้ใดฮู้ข้อมูลจุดนี้ก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์ในเด้อพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยเนาะสิได้หายข้อสงสัยแต่คือในใจก็คือ พอใจแล้วก็รู้สึกโชคดีแล้วก็ แบบว่าได้เห็น คนไทยเพิ่นเมตตาเฮาจังซี่เฮาก็ ชื่นชมแล้วก็มีความสุขนะพี่น้องนะ ที่ได้ฮู้เรื่องราวดีๆแบบนี้นะพี่น้อง โอ้พี่น้องเพิ่นมาเตรียมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเตรียมงานหมดแล้วเนี่ย เตรียมเต็นท์เตรียมลงของนะ มีแต่บูธใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำนี่ก็เป็นจุดเป็นจุดพี่น้อง นะครับผม โอเคพี่น้องคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ รอติดตามนะครับวันที่11นะเดือนหน้านะครับทุกคนนะ วันนี้นะครับเพิ่งวันที่23นะฮะพฤศจิกายนนะฮะวันนี้ นะครับ23วันอาทิตย์นะครับ
มานี่ทางนี้
เดี๋ยวเดือนหน้านะพี่น้องเดี๋ยวมาพอกันวันที่11เนาะเราทุกคนก็ สิมาถ่ายคลิปให้เบิ้งพี่น้อง นะครับผมคิดเห็นอย่างไรก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาว่าจะได้ทีพอทุกคนว่าผิดพลาดไปพี่น้องข้อมูลได้ที บ่ถือบ่ต้องก็ฝากทุกคนคอมเมนต์มาบอกบ่ทุกคนแน่ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับสำบายดีครับผมสวัสดีครับ